มีใบสนูหมุนเนาะพี่น้องให้สังเกต ตรง เชือกนะครับที่เขาที่นิ่งนะครับ ที่การในศูนย์ครับ ในศูนย์กลางครับ แล้วใบนั้นหมุน เชือกสีนิ่ง ใบก็สีนิ่งครับเป็นบ่ ก็สีนิ่งขั้นก็สีนิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ จุด สุดยอดในการเฮ็ดสนูนะครับต้องเฮ็ดให้ได้แบบนี้ครับ บ่เกี่ยวกับเสียงนะครับพี่น้องอันนี้เกี่ยวกับ ศูนย์ครับ เกี่ยวกับศูนย์กลางของใบสนู นะครับ ไม่เกี่ยวกับเสียงนะครับ เกี่ยวกับการหมุนครับ หมุน แรงเสียดทานที่มีน้อยมากครับ แทบสิบ่มีครับถ้านิ่งขนาดนี้นะครับ เฮ็ดให้แบบว่ามันบ่กินข้าวนำครับ มันบ่ต้านลมนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ใบหมุนนะครับ เรื่องความนิ่งครับ ความนิ่งของใบครับ มันหมุนนะครับ นี่คือใบได้ศูนย์นะพี่น้อง อันนี้ นี่นะครับ หัวใจสำคัญของการเฮ็ดสนู